ดัมมี่ เฝ้าอีพ่อขึ้นต้นมะขาม <laughs> พุ้น คนยังบ่ทันได้ลงอยู่นะ <laughs> เอากะต่าไปใส่เลยบ่ <laughs> บ่ได้ดอก นี่นะ ทิ่มลงมาในพื้นใส่บักดัมมี่นะ นี่คน
อ๋
อ เดี๋ยว
รถบักอ้วน
รถกับข้าวมาแล้ว กับแมวของเขา นอนดีแท้น้อ นอนคักแท้น้อ นอนคักนอนแน่แท้น้อ นอนจนแมงวันตอมเลย นอนเน่าคักๆ ถุงทอง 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 ฮะ ไผเอิ้น เออ อ่ะ เอาโทรศัพท์มาอัดวิดีโอ โอ้ย โอ้ย มันเน่าคักๆ
มันหน่วยสุก มันเป็นคำเน่าคักๆ เลย
สวัสดีค่ะ โอ้ มันเน่า มันหนาวเนาะ
เก็บเบิ่ง เก็บเบิ่ง เลือกเอาหน่วยดีๆ
ดกจนเนาะ
ดกแต่ว่ามันเหี่ยวเน่าไปเรื่อย
ๆ ที่พามาตากแดดก็
อื้อหือ
มันหยาบหยาบเลยบักขาม
อ่ะ อ้วนเบิ่งเอา อีพ่ออยู่เทิงต้นมะขาม
เก็บเลย เก็บเลย
เก็บเดี๋ยว
เก็บเลย เก็บเลย เก็บเบิ่ง เลือกเอาหน่วยดีมัน
นี่ครับ มะขามหวานบ้านขาม
ลูกใหญ่มาก
บ้านผู้ใหญ่โอนะ ลูกเท่านี้ เหี่ยวๆ แมวก็มาเก็บซอยไป พู้น
อร่อยดีมาก
เปลี่ยนช่องทางอ่ะ อื้อหือ
ขามสามรส
อื้อหือ หวานอยู่ แต่ว่าหน่วยเน่าหลายกว่า
หน่วยดีมันมีน้อย
หน่วยเน่า
โอ้ย
เออ เออ มาฟาดใส่หัวคนอยู่แล้วเนาะ
หน่วยดิบ หน่วยดิบ
มีแต่หน่วยเน่า
มันเหี่ยว มันขวน มันเหี่ยว มันกิน ก็เหิมหมดเลย มันเป็นราก
ต้องสุกก็คือเน่าเลย
แห้งไปเลย
เนี่ย มันเน่าเลยแหม
แห้งไปเลย อันนี้เอามาหมด นี่ก็สิเน่า มันถืกโคนต้น
นี่เห็นบ่ มันเน่า กินได้ครึ่งหนึ่ง นอกนั้นเน่า เสียงลุงลงหรือเปล่า บ่แม่น นี่เหิม ผู้ใหญ่บุ เน่าครึ่งหนึ่ง ดีครึ่งหนึ่ง กินเข้าไปคือบักขามบูดนี่ น้ำหมี่เก็บมาเร็ว เก็บมา